การแก้ไขปัญหาราคาดีเซลไม่เกิน 30 บาทต่อลิตร โดยการลดเหลือ B5 สูตรเดียวเกรดเดียวเนี่ยนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ปลูกปาล์มแล้วนะครับ นายมานัส พุทธรัตน์ประธานสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มแห่งประเทศไทยนะครับได้กล่าวถึงที่ประชุมกบง.เห็นชอบปรับสูตรไบโอดีเซลจาก B7 เป็น B5 เกรดเดียวเท่านั้นแล้วก็จะมีผลในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้จนถึง 31 มีนาคมเพื่อที่จะพยุงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรบอกว่ามตินี้เนี่ยนะครับไม่เห็นด้วยเลยเพราะไปกระทบกับราคาปาล์มราคาผลปาล์มดิบวันนี้ตกลงมาทันทีครับอยู่ที่ 7.90 บาทถึง 8.30 บาทหรือลดลงมาเกือบ 3 บาทจากต้นปีนะครับขณะที่น้ำมันปาล์มดิบก็ลดลงมาต่อเนื่องตอนนี้มาอยู่ 54 บาทต่อกิโลกรัมและยังมีแนวโน้มจะลดลงไปตามปริมาณผลผลิตที่สู่ตลาดมากขึ้นครับก็มองว่ารัฐเนี่ยควรใช้วิธีอื่นในการไปพยุงราคาน้ำมันดีเซลเช่นปรับลดภาษีได้ไหมหรือใช้เงินกองทุนซึ่งจะไม่กระทบต่อเกษตรกรต้นน้ำครับโดยตนเองในฐานะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติจะยื่นคำถามเนี่ยในที่ประชุมในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับขณะที่สถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกมีความกังวลมากขึ้นฮะเพราะตอนนี้ราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสของอเมริกาแล้วก็เบรนท์อังกฤษทะเลเหนือทำสถิติสูงสุดในรอบ 7 ปีต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะฮะและก็ล่าสุดปรากฏว่าปิดเหนือ 91 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลและมีแนวโน้มจะไปต่อในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ